ศูนย์หน้าคนใหม่ชาวนอร์เวย์ย้ายเข้ามาครับ อนุกรเปิดมุมโค้งเข้าประตูแล้วโค้งลูกนี้โอ้โหติดเซฟครับแล้วซ้ำอีกทีไม่ได้ครับโอ้โหซ้ำอีกทีนึงเอายังเคลียร์มาได้ครับโอ้โห
โอ้ย นี่ครับอนุกรเปิดโค้งมา โอ้ไม่ใช่นะครับเป็นปีเตอร์ครับ ปีเตอร์โซเรนเซนเนี่ยนะครับ โอ้โหขึ้นสูงด้วยนะครับกระโดดได้สูงมาก
อนุกรเปิดโค้งไปอีกแล้วครับแล้วโผล่มาโค้งอีกแล้วครับแม่แต่คราวนี้ยังไม่ได้อยู่ดีครับเตะมุมอนุกรเปิดโค้งเข้ามาแล้วทันพิชา ต้องช่วยกันเคลียร์ไปก่อนครับสมุทรปราการบอลคุกคิกเอ้ามาเข้าทางแล้วแต่งมาลูกนี้ได้หักกลับมาก็ยังติดทัตพิชาครับ
เอา โอ้โห
โอ้โห ทัตพิชานี่ช่วยทีมไว้ได้เยอะเลยครับ แล้วกลายมาเข้าทางไปตูลูก้าครับมาคนเดียวออกซ้ายแล้วแต่งบอลจังหวะนี้มุมมันแคบแล้วครับก็ติดทัตพิชาบอลยังขุกคิกสุดท้ายเตะทิ้งออกไปครับโอ้โห
ก็ยังคงเป็นทัตพิชัยนะครับที่มาบล็อกไว้ได้นะครับมากันดีแล้วด้วยนะครับจาก
ครับ
ปีเตอร์นะครับเนี่ยครับไหลมาให้เลยครับจังหวะนี้โอ้โห เป็นอาทิตย์เบิกนะครับที่ยิงในจังหวะสุดท้ายเนี่ยแต่ว่าทัตพิชาครับนี่ออกมาปิดมุมมาบล็อกไว้ได้
อนุกรสางรามครับเท้าซ้ายเปิดโค้งเข้ามาแล้วทัตพิชารับสบายครับแล้วก็จะ เล่น ออกซ้ายมาที่สัจพรเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้บอลตกพื้นก็กะจังหวะนี้อยู่แล้วครับทัตพิชา สัจพรเก็บแถว2ได้เข้าในมาพลิกหาจังหวะยิงครับโอ้โหดูเลซ่าแล้วยิงลูกนี้ยังติดเซฟของทัตพิชาอีกแล้วครับ
โอ้โหทัตพิชาอีกแล้วครับวันนี้เซฟเป็นเห็นนี่อย่างน้อยต้องมี3ครั้งนะครับ
ครับ อนุกรเตะโค้งเข้ามาเลยมาแล้วจากอากาศสกิดลูกนี้ทัตพิชาออกมาขวาโดนกระแทกครับ
เป็นฟาวไปแล้วนะครับ
ทางนครปฐมเปิดไปแนวลึกแล้วได้โค้งลูกนี้ก็จริงวิถีบอลไม่ตรงกรอบบอลทุ่มของอนุกรครับทุ่มไกลเข้ามา บอลลอยกลางอากาศ แล้วโอ้โหยังพุ่งจะคุกเอาไว้ได้ครับทัตพิชาแม่ลูกมง
โอ้โห
ทามิเตอร์นอกอนุกรครับแต่มุมบอมโค้งเข้ามาทัตพิชารับสบายครับ ทัตพิชาจะฟาสเบรก
กองหน้าอันตรายเลย ของทางอุทัยธานี
เล่นสั้นครับพยายามที่จะบิวอัพกันขึ้นมาบอลมาอยู่ที่สัมพันธ์ กระดกมาให้กัน
ดีด้วย
อยู่35 ปีแล้วนะครับแต่ความคมแล้วก็ความอันตรายเนี่ยยังเยอะอยู่ครับสำหรับทางริคาโด ซานโตสบอลยาวครับ พันธมิตร ตักอัสดาเมียนพึ่งลงมามีความสดใหญ่ด้วยครับจ่ายเรียดมาแม่ยังติดวันชาติจังหวะ2ดาเมียนซัดอีกทีโอ้โหต้องชมทัดพิชาเลยครับ super save จังหวะนี้สวยเหลือเกินครับยังไม่ได้ประตูที่2ครับสำหรับทางอุทัยธานี FC
คาร์ลอสเดเมียนลงมานี่ก็สร้างความปั่นป่วนให้กับทางแนวรับของสมุทรปราการซิตี้ครับแต่จังหวะยิงนี่ดูครับการขึ้นเกมมา สับขาแล้วลากไปเปิดจังหวะแล้วนี่ติดนะครับแล้ว ใช้ความใหญ่ได้อีกแล้วตวัดยิงนี่ยังดีครับโอ้ทัตพิชา ปฏิกิริยา
ดาเมียนเติมขึ้นมาแล้วครับข้างในมียอนแล้วก็ได้โคกโอ้โหแต่ว่าบอลไปตรงตัวทัตพิชาครับลูกมงของริคาโดซานโตสครับ
ขึ้นเกมฝั่งซ้ายได้สวยครับ จากนนทพัฒน์ที่เพิ่งลงมานะครับ แต่ต่อให้คาร์ลอสเดเมียนแล้วได้เปิด โอ้โหแล้วนี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่ตรงหัวของริคาโด
ไป ไล่บอลคุมพื้นที่ กลับไปประจำตำแหน่งได้อย่างรวดเร็วครับ เรียกได้ว่าในช่วง pre-season น่าจะมาตั้งใหม่ครับที่เรนาน ย้อนคืนกลับไปที่ผู้รักษาประตูเลยครับทัตพิชา ยกข้ามมาย้อนหลังนิดนึงตามไปเก็บครับ ซูซ่า โยนเข้ามาด้านในแต่ว่าออกมาคว้าไว้ได้ครับ เปิดยาวทันที ยศกรมาลูกนี้แล้วแย่งมาจนได้จับบอล ดากาซาดินดึงจังหวะแล้วให้มามาเทโอซูซ่ายิงลูกนี้โอ้โหแต่ว่า ปิดไปนิดนึงเหมือนจะเซฟนะครับโอ้โห
โอ้โหแล้วสองคู่หูเลยนะครับบราซิลทาดินให้กับโซซ่าเดี๋ยวชมภาพช้าครับเนี่ยครับจังหวะนี้ ให้แล้วต้องดูทัตพิชาครับว่าโดนไหมไม่โดนทัตพิชานะครับยิงออกไปเองปัดไหมนะครับ
ให้มีตัวเติมแล้วให้มาเจตจินครับ วิ่งควบมาแล้วแล้วเปิดเข้ามาตรงกลางมาที่จุดนัดพบแล้วโอ้โหเป้าลูกนี้โอ้โหแต่ว่าเหมือนจะมีสัญญาณธงล้ำหน้าขึ้นมาก่อนนะครับกิติพงษ์วงมา
โอ้โห เสียดายเลยครับเนี่ยโอ้โหทำเกมกันมาสวยมากเลยนะครับ โอ้โห ตั้งแต่ลูกส้นมาเนี่ยครับโอ้โหเหลือไปนิดเดียวเองนะครับ นิดเดียวจริงๆครับ เราได้ยิงเต็มๆด้วยครับโอ้โห
ลุมาฝั่งซ้ายไดสุเกะแต่งเข้าขวาแล้วปั่นลูกนี้เบาเกินไปแล้วก็
จังหวะนี้ของอีกทีครับศิวกรเนี่ยจ่ายออกมาครับแล้วไดสเกตลองหามุมปั่นครับแต่ว่าบอลก็ยังเบาเกินไปด้วย
แทงมาไดสุเกะซากาอิ ไดสุเกะซากาอิตรงกลางมีดาวิดคุยว่าหักกลับมาคุยว่ายังไงแต่งเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้เข้ามือของทางทัตพิชาครับ
ได้ลุ้นบ้างครับทางด้านของคัสตอมจังหวะนี้ครับถือว่าขึ้นมาได้ดีครับ ไดซุเกะทากาอิเนี่ยตบกลับมาให้คุเอว่าครับลองยิงกดเต็มข้อเลยลูกนี้แต่ว่า ก็ยังไปตรงตัวทางด้านของทัตพิชาครับ ต้องตบลงพื้น
ครับอะไรครับหลุดขึ้นมาต่อพัชระทางขวามีไดสุเกะพัชระดึงหนึ่งจังหวะเข้ากลางมาดาวิดเคว่ามีเพื่อนเติมแต่ยิงเองลูกนี้ติดเซฟครับ
ยิงดีแล้วครับทางด้านของดาวิดคุเอว่าลูกนี้แต่ว่าทัตพิชาเองก็พุ่งปัดออกไปได้ครับ ได้บอลแล้วลองเลือกยิงมุมโอ้โหถือว่าทำได้ดีครับ บอลเกือบจะพุ่งเสียบเสาแล้วแต่ว่าทางด้านของทัตพิชาเองก็ยังพุ่งปัดออกไปได้ครับลูกนี้แก้ตัวได้
บอลทุ่มนะครับกิติชัยทุ่มเข้ามา จับยาว กดด้วยขวาลูกนี้ต้องพุ่งตัวปัดเอาไว้ครับลูกยิงของพัชระจะเสียบมุมอยู่แล้วครับเห็นจากจอภาพ แล้วเบิร์นมาเสาสองลูกนี้ปล่อยให้เดซุเกะยิงก็เจอเซฟ ซ้ำอีกทีหนึ่งแต่ว่าน่าจะมีธงไปแล้วครับ
ถือว่าเป็น 2-3 จังหวะซ้อนๆของคัสตอมยูไนเต็ดครับที่เกือบจะได้ประตูครับ ลูกนี้เนี่ยเปิดมาเนี่ยทางด้านของไดซึเกะซากาอิอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าครับ บอลเนี่ยหลุดมาถึงเขาแล้วลองวอลเล่ดู ส่วนลูกนี้เนี่ยเป็นทางด้านของพัชระเนี่ยลองยิงจากนอกกรอบครับบอลเกือบจะพุ่งเสียบเสาไกลครับแต่ว่าทัตพิชาเองก็ปัดออกไปได้ครับ
ศิวกรออกขวา ไดซุเกะซากาอิเปิดย้อนมาทัตพิชา ลูกนี้รับอย่างมั่นใจเลยครับแล้ว
กับเรนันคอสตาครับแล้วตัวที่ลงมาใหม่อย่างศิรกรพิมพ์เบ้าธรรมเนี่ยไปยืนแบ็คขวาแทน ส่วนทางด้าน
เล่นกับเวลาหรือเปล่าครับประกายเกียรติสุขคง จะเอาลูกฝังลึกมา <laughs> ยังออกมาอ่านเกมได้ครับทัตพิชาครับ ผาขึ้นมาอย่างน้อยครับ แล้วเปิดซ้าย การเก็บได้
ที่จิตปัญญามีแลบขึ้นไปแล้ววีรวุฒิ ถึงเขตโทษครับวีรวุฒิมองแล้วเปิดมาลูกนี้ไม่ผ่านทัดพิชาครับเอาแล้วเคลียร์ไม่ขาดซ้ายอีกครั้งหนึ่งของประกิตยังติดเซฟครับ โอ้โหเคลียร์บอลกันไม่ขาดนะครับสมุทรปราการเกือบจะโดนประกิตลงโทษแล้วครับ
บุกของทีมเยือนนครศรีครับมาดูจังหวะนี้ครับลูกเปิดของวีรวุฒิกาเหยมมีฉลับวันชาติแต่ว่าสกัดมาก็ไม่ดีครับมาเข้าทางของทางประกิตดีพร้อมครับได้เดี่ยวด้วยซ้ายข้างถนัดเล็งไปที่เสาแรกครับแต่ว่าทัศพิชาครับซัดด้วยซ้ายข้างถนัด แต่ว่าทัศพิชายังไม่พลาดครับเซฟ2จังหวะซ้อนๆไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ถือว่าทักทายได้น่าดูมุมหลังนี่ห่างเยอะแล้วก็จังหวะในลุ้นประตูบ้างของนครศรีจากเอดูปอลิสต้าครับ มุมมันแคบไปแล้วครับ กะยิงให้แสกหน้าทัศพิชาแต่ว่า ทัศพิชายังมีตำแหน่งได้ดีครับ
กันที่เพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นครับแค่1ลูกก็ปิดบัญชีได้นะครับ
ที่บอกว่าเกมรับค่อนข้างทำได้ดี
เกมสู้บ้างครับออกมาทางด้านซ้ายวรินทร์ยกเข้าไปด้านในแล้วสกัดเกือบผิดเหลี่ยมแต่ยังคว้าไปได้ตกหนีมาได้ครับวรินทร์แล้วจ่ายขนานเส้นขึ้นมาตัดแนวรับแต่ทัพพิชายังอ่านเกมไวครับออกมาคว้าไว้ได้ รับเป็นรุกทันทีแล้วยกขึ้นมาแต่ลูกนี้ยังโหม่งสกัดมาได้ฟิตรีตามมาเก็บแถว2แล้วยิงยัดมุมแคบยังเซฟไว้ได้ครับทัพพิชา โอ้โหเกือบไปเหมือนกันครับชัยนาทเกือบตีเสมอได้ครับ
เริ่มใช้เกมริมเส้นครับดักเอาความผิดพลาดแนวรับของสมุทรปราการแล้วก็ได้โอกาส 2-3 ครั้งติดกันครับแล้วจังหวะนี้เนี่ยฟริตีจับบอลได้แล้วลองยิงเสาแรกเลยครับแต่ว่า ทัพพิชาเองยังได้ครับ
แล้วแต่ว่าลูกนี้ลองยิงไกลทันทีเลยครับโอ้บอลสรายุทธเปิดฟรีคิกเข้าไปที่เสาไกลแต่ว่าบอลโค้งเข้ามือของทัตพิชาครับออกบอลเร็วมียังโดนตามประกบอยู่ยกไปที่เสาไกลแล้วเพื่อนเติมขึ้นมายิงลูกนี้ยังต้องปัดทิ้งไปได้ครับทัตพิชา
ลูกนี้เลือกยิงทางเสาแรกครับแต่ว่าทัตพิชาเองเนี่ยเลือกที่จะ กระโดดเข้าไปวัดระยะก่อนแล้ว จังหวะสุดท้ายเนี่ยเหมือนจะพยายามตะครุบครับแต่ว่าตะครุบไม่อยู่ ก็เลยกลายเป็นเสียเตะมุมไปครับลูกนี้ ยิงจังหวะเดียวไม่จับเลยครับ ทางด้าน
ปิตรีเปิดเข้ามาตรงกลางแต่ว่าออกมาคว้าไว้ได้ครับทัตพิชาแต่เมื่อสักครู่นี้ครับ ยศกรบุรพาเกือบจะแฮตทริกแล้วนะครับ
โอ้โห
อยู่ที่วาโด หาลูกสองอยู่ครับตาดทัชพลปั่นลูกนี้โค้งๆโอ้ ทัชพิชาปั่นแล้วบอลชนเสาออกหลังครับ
ลูกนี้เกือบจะ เล่นงานได้เหมือนกันครับทัชพลชัยยันเพิ่งลงมาใหม่ๆกำลังขายังดีครับแล้วยิงลูกนี้เต็มข้อมากครับ บอลเกือบจะหายเสียบเสาไกลเข้าไปแล้วโอ้โหแต่ว่าลูกนี้ต้องชื่นชม ทัตพิชาครับ บินปัดสุดปลายมือแล้วก็โอ้โหแล้วมีเช็ดเสาออกไปด้วยนะครับ ขนาด
เปิดบอลโค้งเข้ามาลูกนี้เข้ามือทัตพิชา แล้วเปิดบอลเร็วเลยครับทัตพิชา ไปต่อครับอิสริยะเปิดมา ทัตพิชาออกมาคว้าไว้ได้หลายคนนี่ก็เคยลงสนามชุดใหญ่ให้ชลบุรีไปแล้วแต่ว่าหลุดมาจังหวะนี้ได้ยิงครับยุทธพิชัย ทัตพิชา ไหลมาอิสริยะเปิดอีกทีแล้วก็ได้บวกเต็มๆเซฟซ้ำแล้วก็เรียบร้อยครับนำ1-0ตัดเข้าในแล้วไหลทะลุช่องสวยเลยครับยุทธพิชัยหลุดเข้าไปลูกนี้แล้วยิงโอ้โหยังไปติดขาทัตพิชามาวาลโดครับมีตัวเติมขึ้นมาไม่ล้ำหน้าโอ้โห ยุทธพิชัยครับ
สายของเดวิสันครับ เดวิสันเฟอร์นันเดสขยับแล้วแปลูกนี้โอ้โหแล้วรับไว้ได้ซ้ำลูกนี้ไม่ได้อีกครับโอ้โห เชียงใหม่ยูไนเต็ดไม่ได้ประตูตีเสมอครับทัตพิชา super save ไว้ได้
โหหล่อเลยครับจังหวะนี้ของทัตพิชาอักษรศรีครับ เดวิสันเนี่ยพยายามจะ เลือกแบบค่อยๆย่องมาแล้วครับพยายามจะรอให้ทัตพิชาเนี่ยกระโดดก่อนแต่ว่าเลือกยิงมาแล้วก็เบาเกินไปครับ ทัตพิชาเนี่ยพุ่งไปถูกทางครับ โหไปไม่ได้แล้วจังหวะซ้ำเองเนี่ยก็เข้าไปบล็อกได้เร็วครับทำให้ซ้ำไม่ทันครับ ทางด้านของวรายุทธเนี่ยพยายามจะซ้ำแต่ว่าก็ยิงออกไปเองครับ
โอ้โหนี่ครับเพื่อนเข้ามา สกอร์ยัง 0-0 อยู่แล้วลุยต่อครับเดวิสันเข้าซ้ายข้างถนัดซัดลูกนี้โอ้โหปัดไว้ได้ปลายมือนิดเดียวครับทัตพิชา
เป็นโอกาสต่อเนื่องของเดวิสันเฟร์นันเดสเลยครับลูกนี้ รับบอลมาถอยออกมาจากตำแหน่งล้ำหน้าครับทำให้ลูกนี้เนี่ยไม่ล้ำหน้าแล้วลองยิงทันทีครับจากนอกกรอบเขตโทษ บอลพุ่งสวยแล้วแต่ว่าทัตพิชาเองก็ยังพุ่งไปปัดได้ทันครับ ยิงเรียดแล้วแรงด้วยครับแต่ว่าต้องชมคนนี้เลยครับทัตพิชาอักษรศรี
ขวบหนีไปแล้วครับเจอกับวันชาติเดวิสันยังเหลี่ยมดีกว่าหักข้อมาแปรสวนตรงนี้โอ้โหยังติดเท้าครับ ล้มตัวเซฟไว้ได้ด้วย
ยูไนเต็ดครับมาดูจังหวะนี้ที่เดวิสันเนี่ยลากกระชากขึ้นมาครับทางด้าน ซ้ายมือแล้วก็เลือกตบเข้ามาตรงกลางแล้วเอลัมซี่ยิงแต่ว่าติดขาของทัตพิชาครับล้มตัวเซฟเอาไว้ได้ ลูกนี้ดิวิ่งเข้ามาแปรแล้วแต่ว่า ทัตพิชาขัดไว้ได้ นี่จังหวะนี้ครับโอกาสยิงของเอียนแรมซี่ครับติดเซฟของทัตพิชาอักษรศรี จับบอลลงหนึ่งจังหวะแล้วจิ้มทันทีเลยครับแต่ว่ายังตรงตัวของทัตพิชา
มาดูจังหวะของทาคุอิโตะนะครับ ให้กับธีรยุทธ์ได้กดลูกนี้ครับทัพพิชาเซฟไปชนคาน
เป็นจังหวะที่ น่าลุ้นสุดๆแล้วครับในครึ่งเวลาแรกครับ ให้มาเนี่ยโอ้โห ยิงแบบไม่ต้องจับเลยครับธีรยุทธ์ ดีว่าทัพพิชาเนี่ย เซฟแบบสวยเลยครับ super save ของทัพพิชาครับ
นี่ครับมุมนี้ชัดเลยนะครับถ้าไม่โดนปลายมือนี่ เสยเพดานตะข่าย อิโตะเล่นเสาแรกเลยครับแต่ทัพพิชาไม่หลง
หลอกยิงเลยครับทาคุอิโตะครับเข้ากรอบด้วยนะครับลูกยิงของทาคุอิโตะครับฟรีคิก หลอกยัดเสาแรกทัพพิชาเกือบไปเหมือนกันครับ พลาดเองครับ
ครึ่งหลังมานะครับ ฟรีคิกของทาคุอิโตะแผลงฤทธิ์อีกครั้งครับแต่คราวนี้ทัพพิชาบินมาปัดไปได้
สองเซฟสวยๆวันนี้เลยครับทัพพิชาอักษรศรีครับ เกือบไปเหมือนกันครับ
ให้มารัญเยา ขวางมานพวิทย์แต่งเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหปัดได้ครับทัตพิชา
โอ้ทำได้ยอดเยี่ยมแล้วนะครับนพวิทย์ครับ ขึ้นกันมาสวยเลยนะครับจังหวะของแพร่ยูไนเต็ดครับ ดูครับมาตรงนี้ให้มานพวิทย์ดึงเข้าขวาโยกหลอกหนึ่งทีครับ แล้วกดลูกนี้โอ้โหมีทัพพิชานี่แหละครับยังปัดทิ้งไปได้ ดูวิถีบอลเข้ากรอบด้วยนะครับ
คืนย้อนกลับไปเกายาโดหยอดมา ไม่ผ่านเดียวาร่าเข้าเท้าซ้ายยิงฉลับอีกแล้วโอ้โหจังหวะนี้แล้วปาปัดอีกครั้งหนึ่ง ยังไม่มี เสียงนกหวีดอีกครั้งก็ติดบล็อกครับโอ้โห2ครั้งซ้อนครั้งที่3คราวนี้บอลข้ามคาน
โอ้ โห โอ้โหสุดยอดของ ต้องบอกว่า super save ของทัตพิชาด้วยนะครับจากจังหวะแรกเนี่ยปัดมือเดียวนะครับ แต่มันก็ยังไม่พ้นอันตรายครับนี่ชมภาพช้ากันดีกว่าครับนี่ครับยิงลูกนี้ครับล้มปัดมือเดียวแล้วปัดทิ้งออกมาบอลก็ยังอยู่ที่ฝั่งระยองแล้วยิงอัดเข้ามาก็มาติดอีกครับโอ้โห เนี่ยแล้วยิงไกลลูกนี้เก็บตกครับข้ามคานออกไป เนี่ยครับโอ้ไปฉลับชุลป้าก่อนนะครับบอลเปลี่ยนทางด้วยนะครับ จังหวะยิงแล้วลูกนี้อีกครั้งหนึ่งครับเป็นศิวกรยิงซ้ำก็ไปติดทัตพิชาอีกครับ และซ้ำสุดท้าย
ยังไม่แม่นเท่าไหร่ครับติดชูลาบ้าอีกครั้งทิ้งบายแบบนี้ไม่ล้ำหน้าวิ่งมาจากครึ่งสนามพอดีครับคราวนี้สาตราพื้นที่เสามียิงเสาไกลไม่ตรงกรอบโอกาสที่จะบวกสกอร์ที่5ยังไม่เกิดขึ้นครับ
โอ้โหแล้วสัตราจะฟ้องว่า โดนทัตพิชา ด้วยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องดูผู้ตัดสินนะครับนี่ครับจังหวะให้บอลยาวของเดียโก้ชูลาป้าครับ แล้วยิงลูกนี้ครับเอาบอลลงพื้นได้ดีนะครับพักอกแล้วก็ยิงลูกนี้ครับแม่ ดูเหมือนทัตพิชาจะปัด เล็กๆนะครับ
เจ้าพ่อลูกนิ่งประจำทีแล้วปั่นลูกนี้โอ้โหจะตอนซ้ำดับสองก็ยังติดเซฟสองครั้งติดกันครับทัตพิชา
โอ้โห โอ้โหแล้วทัตพิชานี่สะใจเลยนะครับทุบพื้นสะใจเลยแล้วเจ็บด้วยหรือเปล่าครับ นี่ครับชมพับชาครับจิตปัญญายิงเข้ามาครับโอ้โหเหลี่ยมดีแล้วจิต ทัตพิชานี่ล้มตัวปัดไว้ได้ครับแล้วก็ฉอกออกมาเนี่ยมีคนซ้ำนะครับ โอ้โหเป็นมาร์คฮัตมันนะครับที่ซ้ำเข้าไปแต่ก็ไปติดทัตพิชาอีกครั้งหนึ่งนะครับดูดิครับ เนี่ยครับเอื้อมมาบล็อกไว้ได้นิดหนึ่งครับโอ้โหไม่ได้ดีใจนะครับโดน
โอ้โห ครับ แต่มุมของจิตปัญญาแล้วโมงลูกนี้โอ้โหก็ยังไปตรงตัวแล้วซ้ำดับสองก็ยังติดเซฟของทัตพิชาอีกครับโอ้โห
โอ้โห
อดิศักดิ์เซนสมเอียดยิงมาก็ยังไม่ผ่านฟิลสันยังติดบล็อกหนุนเข้าไปอีกทีหนึ่งก็ยังเข้ามือของทัตพิชาอีกครับ
โอ้โห ชุดนี้มีประมาณ3ดอกนะครับ ก็ไม่ได้ประตูครับทัตพิชานี่เซฟคนเดียวนี่เห็นนี่ 2-3 ครั้งแล้วนี่ชมภาพช้าครับจังหวะโหม่งนี่เป็นจังหวะสุดท้ายแล้วนะครับ โอ้โหแล้วยิงเข้ามาก็ติดบล็อกอีกครับเนี่ยครับ
หลายครั้งแล้วครับ
นี่ครับเป็นจังหวะแรกที่เตะมุมเข้ามานะครับแล้วได้โหม่งครับโอ้โหลูกนี้ก็ตรงตัว ยิงซ้ำก็ติดอีกนะครับ
ฝากไปให้จิตปัญญาพลิกขึ้นไปข้างหน้าแล้วฝากมาให้ทำชิ่งกับณัฐภูมิ มาแล้วครับแล้ววิรุธได้ยิงโอ้โหแต่ยังติดเซฟของทัพพิชาอีกแล้ว
โอ้โห
โอ้โหยังไม่ได้ประตูตีเสมอครับนครศรี
เป็นวีรวุฒิกาเยโอ้โหทำกันมาดีมากเลยนะครับ จิตปัญญาจ่ายให้ฟิโลซันแล้วฟิโลซันจ่ายให้จิตปัญญาจิตปัญญาไหลให้กับ นี่แหละครับวีรวุฒิกาเหยมยิงเต็มดี
ตอนนี้โดนไปสาวนะครับสำหรับเราแล้วโอ้โหแต่ว่ามาจังหวะนี้อดิศักดิ์เกือบได้เหมือนกันครับโมงลูกนี้แต่ยังไม่ผ่านมือทัตพิชาครับ
โอ้ย โอ้นี่ครับชมภาพช้านะครับจังหวะที่จิตปัญญาเปิดมาหน้าประตูครับแล้วเป็นโอ้โหอดิศักดิ์ ยืนใน
นี่ครับ คาปิโซดาเป็นเป้าหมายนะครับแล้วเปิดเข้ามาตรงกลางแต่ว่าโอ้โหมันโค้งเข้ามือของทัตพิชาครับ ทัตพิชารับไว้ได้สบาย เปิดยาวขึ้นมาข้างหน้า โยสกอร์โมงเสยมาแล้วพันธมิตรจับบอลลงแต่ว่า ตอนนี้ก็ เท่ากับว่าแนวรับของสมุทรปราการไม่มีคนที่มีใบเหลืองติดตัวแล้วนะครับเพราะว่าธีรพล โดนใบเหลืองที่2
โอกาสเลยครับ
อุตส่าห์ตั้งมาแบบเน้นๆครับใส่พานโอ้โหยังกดดันอย่างต่อเนื่องครับแต่ว่าจังหวะจบก็ยัง ไม่ชัดเจนสักทีครับ เองนะครับสำหรับนครศรี ตอนนี้ต้องรวบรวมสมาธิก่อนนะครับก่อนที่จะ
ตะลุยมาครับมารุตจ่ายไปให้พิทบูพื้นที่ว่างแล้วก็ยิงโอ้โหยังติดเซฟทันพิชาครับเซฟได้อย่างเหลือเชื่อเลยครับจังหวะนี้
โอกาสทองอีกครั้งเลยครับของเกษตรศาสตร์ครับก่อนจะครบ 45 นาทีทัตพิชาครับ เซฟไม่ให้สมุทรปราการเสียประตูเลยครับไหลของมารุตแล้วเป็น ออเรลิโอพิทบูครับจังหวะได้ยิงจังหวะนี้แบบได้ยิงแบบจ่อๆจริงๆเลยครับฉีดยาเลยครับ แต่ยังดีครับ ทัตพิชายังเอาอยู่ครับ ปัดออกไปได้ไม่ตรงกรอบครับแต่ก็ลุ้นต่อนะครับเกษตรศาสตร์จากลูกเตะมุม
ต้องชมทั้งคนยิงแล้วก็คนเซฟเลยสุภวิทย์นะครับ เปิดมามงผิดออกไปจังหวะ2ได้ซัดด้วยสายคราวนี้โอ้โหต้องออกแรงเซฟอีกครั้งครับโดยทัตพิชาครับโอ้โหลูกยิงของมารุตบุรักนี่แรงเป็นลูกปืนเลยครับแต่ยังไม่ผ่านมือทัตพิชา
แล้ววิถีนี่กำลังจะพุ่งเข้ากรอบพอดีเลยนะครับเดี๋ยวดูอีกครั้งครับ ลูกนี้ของมารุตครับยิงด้วยซ้ายบอลโค้งนะครับยังดีที่ไม่ได้โค้งจนกระทั่งปัดไม่ถึงเลยครับ คือเหลี่ยมนี้เนี่ยยังดีที่ไม่
ภูมิพัฒน์จับบอลจังหวะแล้วเปิดเข้ามาแย่งบอลเลยไปถึงเสาสอง ยิงยัดลูกนี้ก็เซฟออกไปได้ครับลูกยิงของธนายุทธจิตบุตร
เป็นโอกาสยิงครั้งที่ 4 แล้วนะครับของชัยนาทครับคราวนี้เป็นธนายุทธจิตบุตรครับ บอลมุ่งเช็ดไปถึงธนายุทธแล้วก็ ล็อกหนีหาช่องเข้าซ้ายครับยิงยัดมุมแคบเลยครับแต่ว่าทัพพิชาก็ ปิดมุมมิดแล้วครับ
เหลี่ยมนี้ยิงยากครับมุมมันปิดแล้วมีตัวประแถว2ที่มงคลชัยยกไปเสา2ลูกนี้ได้มงและปลายมือของทัพพิชา แต่มีสัญญาณนกหวีดดังขึ้นนะครับน่าจะเป็นจังหวะฟาวไปก่อนแล้วครับ
แต่จังหวะเข้าทำของ ชัยนาทครับ ก็น่ากลัวขึ้นเรื่อยๆครับแต่จังหวะนี้ล้ำหน้าเลยครับเป็นลูกโหม่งอีกครั้งหนึ่งของสันติภาพ ครับจอดกับสันติภาพแล้วล้ำหน้า
ไปเล่นยากครับศิลกรและเสียบอลให้ชัยนาทยิงไกลลูกนี้ชนคานตัวซ้ำไม่มี ซ้ำสลายุทธวิ่งเข้ามา ใส่ลูกนี้โอ้เซฟจากสามเหลี่ยมแล้วมงตรงกลางเวลิงตันยิงอัดลูกนี้ติดเดียวาล่าครับไม่ได้ แล้วล่วงคู่เลยครับ
ครับ เวลิงตันนี่ครับยิงบอลมุดครับ ต้องปัดออกมาแล้วมงชงข้างในเวลิงตันนี่รอบอลกระเด้งมาให้จังหวะจะจ่าครับโอ้แล้วก็ติดบล็อกครับ โอ้นี่บอลสายครับ โอ้โห
มาที่เวลิงตันคล้องเข้ากรอบเขตโทษเหลี่ยมเท้าซ้ายยิงเสาแรกและจังหวะจะซ้ำของธนายุทธสมุทรปราการจะเล่นในบ้านเจอกับอยุธยานะครับ นี่เป็นจังหวะลุ้นประตูก่อนหน้านี้ของเวลิงตันครับ
ลองขอซัดบ้างครับเวลิงตัน ที่ปัด
ชากหนีวันชาติไปดื้อๆเลยเอาละครับตะวันมีความเร็วกระชากถึงกรอบเขตโทษแล้วมองเพื่อนเสาไกลแล้วลองยิงตรงนี้โอ้โหปัดได้ครับทัพพิชายังได้อยู่ย้อนขึ้นมาไรฮานให้ต่อมาจับบอลแล้วหาจังหวะลองยิงด้วยขวาก็เข้าซองของทัตพิชาอักษรศรีครับบอล
ตรงที่ นายทวารอยู่แล้วเนี่ย2ช็อตของเชียงใหม่นะครับ คือมาที่แรนสจวต แล้วย้อนมาแล้วตรงนี้ครับ หาช่องกดเลยแต่ว่าจังหวะยิงวางเท้ามันก็บดไปด้วย
ทุ่มเร็วมาเลยครับ ให้อมรเทพพลิกหนีสวยมากเอาละครับอมรเทพลองยิงตรงนี้ <laughs> คือมุมมันแคบมากๆนะครับลองยิงยัดเข้ามาเลยครับโอ้แต่ว่าทัพพิชาก็ไม่พลาดนะครับรัดติดมือเลย ดูครับพลิกมาสวยมากครับ แล้วมาถึงตรงนี้เนี่ยโอ้โหลองยิงยัดเผื่อ ทุ่มเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วตัวบางแล้วตอกส้นคืนกลับมา <laughs> ได้เอี้ยวตัวยิงตรงนี้ครับ แต่บอลเนี่ยแทบจะตรงตัวของทัตพิชาเลยครับรับเอาไว้ได้ โอ้ดูครับบอลตรงนี้แล้ว ดึงกลับมาให้ครับวางเท้าแปรเน้นๆ บีบเอาหนีออกมาได้เอาละครับสีไทยลองยิงไกลตรงนี้บอลมีตกพื้นหน่อยๆแต่ว่าก็ยังไม่พลาดนะครับทัตพิชารับเข้าซอง นี่ครับมีพื้นที่อยู่เยอะเลยครับลองยิงไกลแต่ว่า ก็น้ำหนักไม่ได้เท่าไหร่ครับจวดจ่ายมาตรงกลางคืนมาที่อิมชังยุนเข้าซ้ายแล้วลองยิงตรงนี้ <laughs> บอลน้ำหนักได้เลยครับแต่ก็ยังรับติดมืออยู่นะครับทัตพิชาอักษรศรี
พอได้บอลแล้วเงยหน้าไปเนี่ยเห็นแล้วขอลองใส่เลยครับแล้วบอลตกพื้นนี่รับไม่ง่ายนะ
อมรเทพไขว้หนีมาสวยแล้วเอาแล้วครับบอลไม่ออกด้วยสู่เส้นหลังแล้วลองเปิดยัดกลับมาโอ้โหยังติดอยู่ที่ทัตพิชาครับ อู้หนีเอเนนี่มาสวยมากครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายครับที่จะเปิดยัดมาตรงนี้ก็ไม่ผ่านทัตพิชา
โอ้แต่ หลอกมาเฉยเลยครับต้องคล้องตรงนี้แต่ว่าเปิด
อิมชังยุนทิ้งไปที่ว่างให้ตะวันแต่ว่าทัตพิชาก็ยังอ่านตะวันมีความเร็วแต่ว่าธีรพลก็มาเหมือนกันไม่ถึงครับเอาแล้วครับตะวันมองหาเพื่อนแล้วยัดมาตรงนี้โอ้โหทัตพิชาอ่านอยู่แล้วครับ โอ้วันนี้นี่มุมแคบๆนี่กินทัตพิชาไม่ได้เลยครับ
อีกจังหวะที่จ่ายแล้วมันก็ลึกไปด้วยนะครับไปที่เสาแรก เอาแล้วครับ เคียวสมุทรจะปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับ
เตะมุมเข้ามาลูกนี้แล้วได้ยิงครับโอ้โหแม่ต้องชมทัพพิชาเลยครับปัดไปด้วยปลายมือเลยครับ เนี่ยครับลูกยิงของสัจพร
เพิ่งจะยิงมาเกมนัดที่แล้วเกือบจะเป็นอีกหนึ่งประตูเหมือนกันครับลูกยิงเท้าขวาของเขา เล่นย้อนกลับไปเสาแรกแล้วครับจังหวะที่บอลล้นมาแถว2สุดท้ายทัพพิชาใช้มือซ้ายปัดไว้ได้ครับ เป็นหนึ่งเซฟแรกของเขาในเกมนี้เรียกได้ว่า
ครับ แล้วก็เปิดเข้าไปลูกนี้ได้โขกลงพื้นก็ยังไปตรงตัวของทัพพิชาครับ ลูกโหม่งของปีเตอร์ดอร์กาส
อีกหนึ่งลูกตั้งเตะแล้วครับที่สร้างปัญหาให้ทีมเยือนได้แล้วครับต้องบอกว่าเปิดได้แม่นยำทีเดียวครับไปเสาไกลปีเตอร์นอร์กาดเทคศีรษะบ่งลงพื้นตามสูตรเลยครับแต่บอลมันเบาเกินไปและตรงตัวของทัตพิชาสอนศรีครับที่ยืนบังเหลี่ยมไว้ถูกต้องเลยครับป้องกัน
สมุทรปราการต้องย้อนกลับมาก่อน ทัตพิชา เปิดบอลขึ้นหน้ามาแม่น โทษ เปิดโด่งเลยครับกฤษดาแล้วได้โหม่งเข้ามาด้วยและซ้ำลูกนี้ได้ประตู
ของกฤษดาวงแก้วครับบอลไปที่เสาไกลจังหวะโหม่งจังหวะแรกโหม่งย้อนกลับมาให้ครับแล้วจังหวะซ้ำของเนอร์กาดนั้นโดนปัดโดยทางทัพพิชาก่อนจะมาโดนจังหวะนี้ครับที่นักเตะเจ้าถิ่นฟ้องว่าเป็นแฮนด์บอลผู้ตัดสินก็เห็นตรงกันแล้วก็ชี้ไปที่จุดโทษแหละครับ
นี่ครับจังหวะมันถูกขิก หลายจังหวะเหลือเกินบอลไปชนเสานะครับ แล้วก็เด้งมาเลยครับ เอาแล้วจังหวะนี้เล่นไปแล้วด้วยครับโอ้โหแบบไปปล่อยบอลเฉยเลยครับศักดิ์สิทธิ์ โอ้โหยังดีว่า ผู้รักษาประตูอ่านเกมอยู่ครับทัตพิชานี่ไม่อย่างนั้นเดือดร้อนแน่ๆ
มาช้ากว่านี้นิดเดียวอาจจะไม่แน่เหมือนกันนะครับเมื่อสักครู่นี้จังหวะที่คืนบอลให้ครับตัว ศักดิ์สิทธิ์ไม่พร้อมเล่นครับแล้วทว่าทัพพิชายัง อ่านเกมอยู่ครับเกือบจะเป็นโอกาสของศักดิ์ชัยที่มาถึงบอลทันเหมือนกันสุดท้ายเท้าขวาของทัพพิชาเซฟไม่ให้ทีมโดน รอเป้าหน้ากรอบนะครับ
โอ้ไม่เข้าใจกันครับการกับ ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ยัง ไม่ได้มงเลยครับเปิดเข้ามาลูกนี้ก็รับติดมือครับทัตพิชา ออกบอลขึ้นหน้ามา ก็